รีวิวเครื่องเล่นเทปนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ สีแดงสวยระบบสตูดิโอโมเดล ดับเบิลยู เอ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับอ่าเริ่มต้นโดยแจ้งตำหนิ ตรงนี้มีรอยแตก ตรงนี้ขอคนรับได้นะครับ ไม่มีผลอะไรนะฮะ eject ม้วนทุกอย่างได้ ใช้ฟังได้ใช้ฟังได้ปกติตำอ่าตำหนิหนึ่งนะครับ คือแตกตรงนี้ ตำหนิสองวิทยุใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าปุ่มเปลี่ยนฟังก์ชันหักนะครับ ซึ่งก็ผมล็อกไว้เรียบร้อยแล้วไม่ให้เปลี่ยน เพราะว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับนะครับ ประมาณนี้นะฮะใช้วิทยุไม่ได้แล้วก็มีรอยแตกตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น auto reverse นะครับ กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับ รองรับเทปโครมแล้วก็เทปเมทัลนะครับ มีช่องไมค์นะฮะหูฟังเสียบปกติระบบสตูดิโอ มีช่องเสียบไฟ ดี ซี นะครับ ลบใน สาม โวลต์นะครับ ตัวนี้ผม test โดยการใช้ถ่านนะครับ ใช้ถ่าน สอง ก้อนนะครับ สอง เอ สอง ก้อน ช่องใส่ถ่านอยู่ด้านข้างนี่นะครับ เครื่องนี้สวยมากนะครับ สีแดงสวยมากนะครับ แจ้งตำหนิให้แล้วนะครับ ก็คือวิทยุใช้งานไม่ได้กับรอยมุมแตกนะครับนะฮะหูฟังทุกอย่างเสียบปกติ สายพานใหม่เทปใช้งานได้ปกติ ระบบ reverse ใช้งานได้นะครับ Made in Japan นะฮะตัวนี้ทดสอบฟังทดสอบอระบบ reverse ก่อนนะครับ อันนี้กอขวานะฮะ อันนี้กอซ้ายได้หมดนะครับ อันนี้ reverse นะครับ มันจะกลับอัตโนมัติ เมื่อม้วนหมดเห็นไหมครับกลับกลับเองอัตโนมัตินะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ อันนี้คือระบบ reverse นะครับ ตัวนี้ลำโพงในตัวแต่ลำโพงตัวเล็กนะครับ เดี๋ยว reverse ด้วยมือ reverse ด้วยมือนี่กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ปุ๊บ มันก็จะกลับเองอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่คือการ reverse ด้วยมือ แต่ว่าปกติมันจะ reverse ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นหมดหน้า A นะหน้า B มันจะ reverse มัน auto reverse นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ reverse reverse เอง อันนี้ reverse ด้วยมือกดค้างไว้ให้มันดังตึกหนึ่งนะครับ reverse ด้วยมือเนี่ยจะใช้ได้เป็นบางครั้งนะครับนะฮะซึ่งนะฮะแต่ reverse ด้วยตัวเองอะปกติเลยนะครับเนี่ยฮะ reverse เองนะครับ reverse มือนี่จะเวลากด reverse มือปุ๊บ direction เนี่ยมันจะเสียงมันจะดับ เราต้องกด stop แล้วก็กด play ใหม่นะครับ มันจะใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับสำหรับการ reverse ด้วยมือนะครับ แต่ว่า auto reverse เนี่ยใช้งานได้นะครับ ตามนั้นนะเวลาใส่ม้วนให้กด eject ออกนะครับ แล้วคว่ำม้วนลงไปนะครับ auto reverse ใช้งานได้นะ แต่ว่า reverse ด้วยมือเนี่ยใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เนี่ยเสียงลำโพงในตัวประมาณนั้นมันเล็กลำโพงเล็กแค่นี้เองนะฮะลำโพงในตัวจะฟังได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็เสียบหูฟังนะครับเป็นระบบสตูดิโอนะครับ กอซ้ายกอขวาทุกอย่างเต็มระบบเลยนะครับ เสียงดีมากนะฮะ เวลาใส่หูฟังนี่เสียงกังวานมาก รองรับเทป normal metal นะครับ
瞳閉じれば
อันนี้ปุ่ม pause นะครับ
夕焼け
อันนี้ปุ่ม pause นะครับ
雲よ
ช่องไมค์ตรงนี้นะครับ
私は行きたい。
เดี๋ยวจะลองกลับด้วยมืออีกทีหนึ่ง เห็นไหมฮะ เวลากดกลับด้วยมือไม่ได้กลับให้นะครับ มันจะเสียงมันจะดับไป แล้วกดเราต้องกด stop แล้วก็ play ใหม่ กลับด้วยมือเนี่ยใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ นะครับ นะฮะ แต่ auto reverse กลับได้ปกตินะครับ เวลาม้วนหมดมันจะกลับเองนะครับ ตามนั้นนะครับ แจ้งไปแล้วนะฮะ ตามนี้ แต่เสียงดีเสียงนิ่งครับ เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ กอซ้ายกอขวาได้เต็มระบบเลยนะฮะ
瞳閉じれば眩しい太陽私は
สวยมากนะฮะ Made in Japan นะครับ
楽しいあの日から初めての。
นะครับ ตัวไม่ได้ใหญ่นะครับ ตัวเท่าเครื่องเล่นเทปพกพาทั่วไปนะครับ เปลี่ยนม้วนกด reset ดูหัวอ่านแล้วก็ลูกยางนะครับ ปกติใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ